เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลายกลับมาพบกับอาตมาพระมหาธีรนาถอคธีโรในธรรมะที่ฟังแล้วมีความสุขกายสบายใจ ฟังแล้วตั้งสติตั้งเนื้อตั้งตัว และฟังแล้วก็ยังมีหวังใครที่สิ้นหวังมาฟังที่นี่แล้วจะมีหวังใครมีทุกข์มาฟังที่นี่ละจะหายจากความทุกข์ ใครไม่มีโชคมาฟังเถอะธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า แล้วจะมีโชคมีชัยอย่างดีทีเดียวญาติโยมทั้งหลายมาถึงนรกขุมที่6ชื่อว่า ตาปะนรกนั้นตาปะตอเต่าสระอาปอปานี่แหละตาปะนรกนะนรกขุมมหานรกขุมที่6ก็คือตาปะนรก ตาปะนรกนี้เป็นภาษาบาลี ถ้าแปลเป็นไทยก็แปลได้ความว่า นรกที่ทำให้สัตว์เร่าร้อนโอ้โหเร่าร้อนนะ ตาปะนรกก็คือ นรกที่ทำให้สัตว์เร่าร้อน เร่าร้อนยังไงมาฟังดูญาติโยมทั้งหลายว่ามันเร่าร้อนแบบไหน มันเร่าร้อนถึง พลิกถึงขลิงสุดฤทธิ์สุดเดชแบบไหนมาลองฟังดู ตาปะนรกนรกที่ทำให้สัตว์เร่าร้อนนี้ ความเป็นอยู่ในนรกขุมนี้ มีหลาวเหล็กโตใหญ่เท่าต้นตาลโอ้โห หลาวเหล็กนี้ โตใหญ่เท่ากับต้นตาล ต้นตาลพี่น้องทั้งหลายก็ทราบเนาะใครมีท้องไร่ท้องนา หรือใครผ่านตรงไหนต้นตาลมันก็แน่นอนทีเดียวว่า มันก็ใหญ่มันก็สูงมันก็ยาวด้วย ฉะนั้นนรกขุมนี้มีหลาวเหล็ก ใหญ่มากเท่ากับต้นตาล นอกจากใหญ่เข้าต้นตาลแล้ว ยังรุ่งโรจน์นะแดงฉาน ด้วยเปลวไฟเป็นประมาณหลายหมื่นแสนแน่นเต็มนรกไปหมด ญาติโยมทั้งหลายก็ลองฟังดูนะโอ้โห นรกขนาดนี้ มีหลาวเหล็กโตใหญ่เท่ากับต้นตาล ยังรุ่งโรจน์แดงฉานด้วยเปลวไฟเป็นประมาณหลายหมื่นแสนแน่นเต็มนรกไปหมด หลาวเหล็กเราคิดดูหลาวเหล็กเท่ากับต้นตาลแหลมๆนะมันใหญ่เท่ากับต้นตาลแต่มันมีปลายแหลม แล้วมันก็ยังมีไฟอยู่ในหลาวเหล็กนี้แดงฉานด้วยเปลวไฟ หลายหมื่นแสนนะหลายหมื่นแสนคือมันมากเลย แล้วก็ แน่นเต็มนรกไปหมดนะหลาวเหล็กนี้ชี้เต็มนรกไปหมดเลย หลาวเหล็กแต่ละอัน มีสัตว์นรกเสียบอยู่บนปลายหลาว หลาวเหล็กแต่ละอันละอันนี่แหละ จะมีสัตว์นรกที่ทำกรรมชั่วนี่แหละเสียบอยู่บนปลายหลาวคือว่า วันบายวันของใครของมันไม่ต้องไปแย่งกันถือว่าเป็น ของส่วนตัว <laughs> มีหลาวเหล็กส่วนตัวไว้ใช้ ก็คือมันจะแทงร่างของสัตว์นรกทะลุ และสัตว์นรกก็ถูกไฟไหม้ แล้วก็หลาวเหล็กนี่ก็เป็นไฟที่ลุกโชนอยู่ตลอดเวลา แล้วก็หลาวเหล็กแต่ละอัน ก็มีสัตว์นรกเสียบอยู่บนปลายหลาว มีไฟพุ่งขึ้นภายใต้เหลาเหล็กไฟก็พุ่งขึ้นไป ไหม้เผาผลาญสังหารสัตว์นรก เนื้อหนังมังสาของเหล่าสัตว์นรก ไหม้สุกพองอยู่เหนือปลายเหลาเหล็ก ญาติโยมก็ลองฟังดูกันแล้วกันว่ามันไหม้เผาผลาญสังหารสัตว์นรกและเนื้อหนังมังสาของพวกสัตว์นรกไหม้สุกผุพองอยู่เหนือปลายเหลาเหล็ก โอ้โหถ้ามาเปรียบเทียบดูก็เหมือนกับ มาเปรียบมาเทียบดูก็เหมือนกับนะเหมือนกับเนื้อนะเนื้อจะเป็นเนื้ออะไรเนื้อหมูกระทะหรือว่าเนื้ออะไรที่เขาเนื้อย่างเกาหลีอะไรพวกนี้แหละญาติโยมทั้งหลาย อุปมามันก็เหมือนเนื้อ เสียบไม้ปิ้งให้สุกบนถ่านไฟนะ เหมือนกับเนื้อที่เราไปปิ้งให้สุกบนถ่านไฟหรือบนเตาเนื้อย่างนี่แหละ สัตว์นรกเสวยทุกข์ดิ้นไปดิ้นมาดิ้นรนทุรนทุรายเร่าร้อน จนกระทั่งเนื้อหนังสุกพอง ด้วยอำนาจไฟนรก ครั้นเนื้อสุกไหม้เกรียมแล้ว ก็มีหมานรกรูปร่างประหลาดโอ้โหหมานรกรูปร่างประหลาดฟันนี้ ใหญ่ทีเดียวญาติโยมทั้งหลายตานี่มีแสงตาทั้งเหลือกทั้งเหลืองขนนี่ก็ขยุกขยุยและก็ฟันมันนี่เต็มปากไปหมดเลยฟันมันคมๆนี่แหละ เมื่อสัตว์นรกนี่ถูกย่างอยู่บน เหลาเหล็กที่ใหญ่แค่ก็ต้นตาลนี่แหละ แล้วก็เนื้อสุกไหม้พอง ไม่เกรียมนี่แหละ ทีนี้ก็มีหมานรกรูปร่างประหลาด รูปร่างประหลาดประหลาดน่าเกลียดน่าเกลียดนี่แหละ หมาตัวนี้ขนาดมันเท่ากับช้างสาร โตมันเท่ากับช้างเลยญาติโยมทั้งหลาย ขนาดใหญ่เท่ากับช้างสาร ร้องเสียงดังกึกก้องนะร้องเสียงกึกก้องดัง ดังอย่างกับฟ้าร้องเนี่ยหมาตัวนี้มันเสียงดังมาก พอมันมามันก็จะหอนร้องเสียงดังกึกก้องเท่ากับเสียงฟ้าร้อง ฟ้าร้องมันไปไกลแค่ไหนหมานรกพวกนี้เสียงมันก็ขนาดเสียงฟ้าร้องนั่นแหละ หมาพวกนี้ร้องด้วยความหิวความกระหาย สุดๆไม่ใช่กระหิวกระหายธรรมดา ร้องด้วยความกระหิวกระหายสุดๆนอกจากกระหิวกระหายแล้วยังกระเฮี้ยนกระเฮี้ยนกระหือรือโอ้ศัพท์ที่ใครเอามาใช้ก่อนเนาะ นอกจากกระหิวกระหายแล้วยังกระเฮี้ยนกระหือรือ วิ่งเข้ามากระโยงเท้าหน้าขึ้น เอาปากงับซากสัตว์นรกที่ อยู่บนหลาวเหล็กนั่นแหละญาติโยมทั้งหลาย เอาปากงับซากลากสัตว์นรกทั้งหลายลงมาจากหลาวเหล็กโอ้โหถูกหลาวเหล็กแทงไฟไหม้อยู่ยังไม่แล้วไม่สุกเกรียมร้องครวญครางอย่างเร่าร้อนและยังไม่พอ ไอหมาตัวนี้ก็วิ่งมากระโยงเท้าหน้ายันตัวขึ้นไป งับสัตว์นรกลากลงมาจากเหลาเหล็ก แล้วฉีกเนื้อ เคี้ยวกินฉีกเนื้อเป็นชิ้นน้อยชิ้นใหญ่แล้วก็เคี้ยวกิน อย่างอร็ดอร่อย อร็ดอร่อยมากๆยิ่งกว่ากินไก่ย่าง KFC อีก <laughs> มันกินอย่างอร็ดอร่อยมากเลย กินจนหมดจนสิ้น เหลือแต่กระดูก ญาติโยมทั้งหลายก็ลองฟังดูนะมันเคี้ยวกินจนอร็ดอร่อยนะกินจนหมดจนสิ้นเหลือแต่กระดูกสัตว์นรกนะเหลือแต่กระดูกอย่างเดียวคือมันกินเนื้อจนหมดแล้ว ทีนี้กรรมของสัตว์นรกนี้ก็ยังไม่สิ้นนะ พอมันกินเหลือแต่กระดูกเท่านั้น พอลมกรรมนะลมกรรมพัดมา พอลมกรรมพัดมา สัตว์นรกตัวนั่นแหละกลับมีร่างกาย เป็นสัตว์นรกปกติตามเดิม พอหมามันกินเหลือแต่กระดูกแล้วทีนี้กรรมมันยังไม่สิ้นลมกรรมลมของกรรมเนี่ยกรรมลมกรรมมันพัดมา ก็สัตว์นรกก็กลับมีร่างกายปกติขึ้นมาดังเดิม ทีนี้ นายนิรยาบาล ก็ไล่บังคับให้ขึ้นไปบนปลายหลาวเหล็กนะ นายนิรยาบาลก็ไล่บังคับนี่บังคับสัตว์นรกนี่แหละ บังคับสัตว์นรกให้ขึ้นไปบนปลายหลาวเหล็กโอ้โหเห็นไหมล่ะ พอร่างกายมาปกติดังเดิมที่ลมกรรมมันพัดมา นายนิรยาบาลก็ใช้ความโหดความเหี้ยม ไล่บังคับโดยการใช้ไฟ จุดไล่ขึ้นไปให้สัตว์นรกไปอยู่บนปลายหลาวเหล็กอีก และสัตว์นรกก็ย่างตนเองให้สุกพองเหมือนอย่างเก่า เหมือนอย่างเดิมนั่นแหละเรียกว่า เสวยทุกข์ทรมานอย่างหนักนะเนื้อสุกพอง ด้วยอำนาจไฟนรกถูกเสียบอยู่บนหลาวเหล็กร้อนมากๆเลยทีเดียวและทีนี้หมาตัวเดิมนี่แหละ ก็ <laughs> กระเฮี้ยนกระหือรือหิวกระหายวิ่งกระโยงขึ้นไปคาบลากลงมากินต้นและจากกระดูกอีกเหมือนเคยแล้วก็สัตว์นรกก็เหลือแต่กระดูกทีนี้ลมกำพัดมาก็กลับมาเป็นอย่างเดิมก็ถูกนายนิรยาบาลไล่ขึ้นไปอยู่บนปลาย หลาวเหล็กร้อนใหญ่เท่ากับ ต้นตาล แล้วก็แดงฉานด้วยไฟนรก แล้วก็เป็นอยู่อย่างนี้ตลอดเวลาทีเดียวญาติโยมทั้งหลาย เป็นไปเป็นมา เรียกว่าพอถูกทำร้ายจนเหลือแต่กระดูกลมกรรมก็พัดมาให้ฟื้นฟื้นแล้วก็ไปเสวยกรรมหมาก็ลากลงมาอยู่งี้ จนกว่าสัตว์นรกตัวนี้ จะหมดสิ้นเวรสิ้นกรรม กรรมเวรของสัตว์นรกที่อยู่ในตาปะนรกนรกที่ทำให้สัตว์เร่าร้อนนี้มาดูเกณฑ์อายุญาติโยมทั้งหลายมาดูเกณฑ์อายุ เกณฑ์อายุในนรกขุมนี้ อายุของนรกสัตว์นรกที่ต้องไปตกอยู่ในนรกขุมนี้ก็คือ ปีนรกก็เท่ากับ 16,000 ปีนรก เท่ากับ 16,000 ปีนรก ซึ่งมาเทียบกับโลกมนุษย์เราวันเวลากับโลกมนุษย์เราก็คือ1วัน1คืนของตาปะนรกนี้ เท่ากับนะ 184,212 ล้านปีของมนุษย์ ญาติโยมทั้งหลายฟังเอาฟังเอา นะ เรียกว่าสัตว์นรกที่ทำกรรมนี้แล้วจะต้องไปตกนรกหลุมนี้ขุมนี้ 16,000 ปีนรก ซึ่งมาเทียบในเวลาของโลกมนุษย์เรา1วัน1คืนของนรกหลุมนี้แหละ เท่ากับ 84,212 ล้านปีของมนุษย์ ไปคูณกันเอาเองก็แล้วกัน มันนานแค่ไหนเพียงใด เรียกว่าโอ้โห พระพุทธเจ้าเกิดขึ้นมากี่องค์แล้ว ก็ยังไม่พ้นจากหม้อนรกนั้นเลย ไม่มีโอกาสที่จะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ได้อย่างง่ายๆนะ ใครได้มาเกิดเป็นมนุษย์นี่บุญบุญบุญมากๆเรียกว่าเป็นบุญจริงๆบุญแท้ๆ ที่ได้มาเกิดเป็นมนุษย์ถ้าทำกรรมเวรอันใดไว้อย่างที่กล่าวมานี้ ไปตกนรกนี้ก็จะโผล่หัวขึ้นมาได้นี้มันสุดนานแสนนานนานแสนนานจริงๆญาติโยมทั้งหลายแล้วก็ ทุกข์ทรมานแสนสาหัสสุดที่จะพรรณนาทีเดียว ทีนี้มาดูอันนี้ญาติโยมทั้งหลายมาดูอันนี้ก็คือ มาดูกรรมดูเวรที่สร้างเอาไว้ ทำให้ไปเกิดไปนรกหลุมนี้ ทำให้ไปตกตาปะนรกนรกที่ทำให้สัตว์เร่าร้อนนี้ทำกรรมทำเวรอีหยังเอาไว้นอ จึงไปตกนรกหลุมพีมาเบิ่งมาฟังเบิ่งกันนะ บุพกรรมนะ เป็นมนุษย์ใจบาป บุพกรรมก็คือเป็นมนุษย์ใจบาป อาศัยอกุศลมูล ทั้งสามคือความโลภความโกรธความหลง เช่นนะความโลภความโกรธความหลงเช่น เป็นมนุษย์นี้ก็เป็นมนุษย์ใจบาป มาเป็นมนุษย์ก็เป็นนายพราน เป็นนายพรานประหารสัตว์นะทิ่มแทงด้วยหอกเหลา เอาเนื้อมารับประทาน และขายเลี้ยงชีวิตและครอบครัว เห็นแก่กินแก่ปาก แต่ไม่ได้ละอายต่อบาปกรรมชั่วตายแล้วต้องมาทนทุกข์ในตาปะนรกขุมนี้ญาติโยมทั้งหลายฟังดูก็แล้วกันใครที่ ชอบประหารสัตว์ทิ่มแทงสัตว์ด้วยหอกด้วยเหลา ใครที่ชอบหนังสติ๊กไปยิงหัวสัตว์ใครที่ชอบมีพลุไปเป่าใส่สัตว์ใครมีปืนไปล่าสัตว์นะ ตามป่าตามดงพงไพรก็แล้วแต่ ใครก็แล้วแต่ที่ทำแบบนั้น นี่แหละเรียกเป็นมนุษย์ใจบาปนะ อาศัยความโลภความโกรธความหลงไปทำร้ายสัตว์ทั้งหลายทิ่มแทงด้วยหอกด้วยเหลา แล้วก็เอาเนื้อมารับประทานแล้วก็ขายเลี้ยงชีวิตและครอบครัว เรียกว่าถึงจะทำดีด้วยการเลี้ยงชีวิตและครอบครัวก็ไม่พ้นจากการตกนรก เห็นใจกินแจปากแต่ไม่ได้ละอายเกรงกลัวต่อบาปต่อกรรมชั่วเลย ตายแล้วแล้วตายตายแล้วต้องมาทนทุกข์ในตาปะนรกขุมนี้ญาติโยมทั้งหลายเอาละฟังเอาอันนี้น่ากลัวใช่ไหมล่ะ นี่แหละญาติโยมทั้งหลาย ตาปะนรกนรกที่ทำให้สัตว์เร่าร้อน ไม่ได้ธรรมดานอกจากจะถูกเสียบอยู่บน เหล็กที่เท่ากับต้นตาลแล้วไฟพุ่งไหม้แล้วยังถูกหมานรก มีความหิวกระหายกระเหี้ยนกระหือรือวิ่ง ขึ้นไปลากสัตว์นรกลงมาและกินจนเหลือแต่กระดูกอะไรนี่คือ ตาปะมหานรกนะนรก มหานรกขุมที่6ในบรรดา8ขุมญาติโยมทั้งหลายแม่วันนี้ก็เผ็ดร้อนอีกแล้ว ฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายถ้า ท่านทั้งหลายมีสติมีปัญญาอยู่ก็จงระมัดระวัง ตั้งตัวอยู่เอาน้ำคือธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นน้ำพระธรรมเป็นทิพยโอสถอย่างท่านพ่อหลีที่อาตมาได้กล่าวไปนั่นแหละมาปราบปรามกิเลสของตัวเองจะได้ชุ่มเย็นเป็นสุขนาจะได้ไม่ต้องไปตกนรก จะได้เสวยแต่ผลบุญผลกรรมที่ดีที่งามไม่ต้องไปเสวยผลบาปซึ่งมันอันตรายมันอันตรายที่สุดฉะนั้น ญาติโยมทั้งหลายควรระมัดระวังกันแล้วกันการทำอะไรอย่าเอามาเป็นข้ออ้าง บางคนเอามาเป็นข้ออ้างอ้างนู่นอ้างนี่อ้างนั่นอ้างว่าต้องหาอยู่หากินไม่หาอยู่หากินก็ตาย ยังไงมันก็ตายอยู่ดีคนเรานะ อย่าอยู่เนี่ยมีกินมากก็ตายมีกินน้อย ก็ตายไม่มีกินก็ตายมีกินก็ตายตายหมดแหละ ใครเอาของพวกนี้มาเป็นข้ออ้างสุดท้ายก็ต้องไปตกนรกเดือดร้อน ระวังให้ดีคนที่มีเงินเยอะๆนั่นแหละ ไปจ้างเขาฆ่าโน่นฆ่านี้ไปจ้างเขาทำลายสิ่งโน้นสิ่งนี้จะตกนรกมากกว่าคนจนๆซะอีกจะจดจำเอาไว้กันแล้วกันและคนจนๆก็ไม่ใช่ว่าจะไปทำแต่ความชั่วความเสียหายเลยนรกจะละเว้นคนจนทำชั่วไม่ได้ นรกจะละเว้น คนรวยทำชั่วก็ไม่ได้ ทั้งรวยทั้งจนทั้งมั่งมีสีสุขถ้าทำชั่วแล้วก็ตกนรกเสมอภาคกันหมดถ้าทำความดีแล้วก็ขึ้นสวรรค์เสมอภาคกันหมด สวรรค์นรกไม่ได้ดูคนรวยคนจนคนสวยคนหล่อ คนมีตระกูลไม่มีตระกูลหากว่าทำชั่วแล้วตกนรกเลยหากว่าทำดีแล้วไปสวรรค์เลยเหมือนกันฉะนั้น ญาติโยมพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนก็ต้องระมัดระวังกันแล้วกันนี่นำมาเล่าให้ฟังเอาล่ะวันนี้ขอญาติโยมทุกคนมีความสุขความเจริญอาตมาพระมหาธิราชขอเจริญพรลาญาติโยมทั้งหลายในวันนี้แต่เพียงเท่านี้เจริญพร